ที่จุดนี้นะคะเพราะนี่คือพื้นที่แรก ที่ถูกพายุปาบึกพัดขึ้นฝั่งเมื่อวันที่4มกราคม2562ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังจากที่ถูกลมพายุของปาบึกเนี่ยซัดขึ้นมาสร้างความเสียหายให้นะคะใช่ส่วนใหญ่หลักๆแล้วเราจะเห็นนะคะว่าพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจะเป็นเรื่องของอาคารหรือว่าเพิงพักซึ่งโครงสร้างไม่ค่อยแข็งแรงแต่อย่างถ้าเกิดว่าเป็นบ้านที่มีความมั่นคงแข็งแรงความเสียหายก็จะน้อยจะเสียหายเฉพาะเรื่องของหลังคารหรือว่าบางส่วน ของบ้านเท่านั้นและที่สําคัญค่ะคุณผู้ชมคะจุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็คือแนวกันคลื่นซึ่งถือว่าเป็นส่วนสาคัญที่สามารถช่วยให้แรงของคลื่นหรือว่าลมที่พัดนําน้ําทะเลเข้ามาที่ชายฝั่งเนี่ยลดความรุนแรงที่จะสร้างความเสียหายในพื้นที่ได้มากทีเดียวค่ะใช่ค่ะแต่ว่าถ้าย้อนมาดูเรื่องของพายุปาบึกนี่นะคะนับว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนรุนแรงลูกที่สาในประวัติศาสตร์ที่พัดเข้ามาด้ามขวานของประเทศไทยถ้าย้อนไปดูลูกแรกที่สร้างความเสียหายแล้วหลายคนเนี่ยยัง อยู่ในความทรงจำก็คือพายุโซนร้อนแฮเริยอตนะคะ,คะเมื่อปี2,505ตอนนั้นก็พัดขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุกแห่งนี้แหละ,ค,ะค่ะและลูกที่2ลูกที่2ก็เป็นพายุไต้ฝุ่นเกตอนนั้นนะคะพัดขึ้นฝั่งที่จังหวัดชุมพรเมื่อปี2,532อย่างที่บอกไปว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากสองครั้งนั้นเนี่ยทำให้หลายคนนะคะต้องมีการเตรียมแผนรับมือเพื่อลดความสูญเสียจากเหตุการณ์พายุป่าบึกในครั้งนี้นะคะ่ะใช่แต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นได้นะ าการเตรียมตัวและการเตรียมความพร้อมและความสูญเสียที่ไม่ได้เกิดขึ้นมากในครั้งนี้เกิดจากการเตรียมตัวโดยเฉพาะประชาชนที่ตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตระหนก<ช>นะคะเนื่องจากว่าทันทีที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่ากกงกรมอุตุนิยมวิทยาทราบเรื่องของการก่อตัวของพายุลูกนี้มีการประกาศเตือนไปยังทุกๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีใช่ค่ะประกาศเตือนฉบับแรกที่กรมอุตุนิยมวิทยาออกมาก็คือเมื่อวันที่31พฤศจิกายนปี2561ตอนนั้นคือจับสัญญาณการก่อตัวของพายุลูกนี้ได้ในทะเลจีนใต้ตอนนั้นยังเป็น depression น,นะคะแล้วก็ออกประกาศเตือนทันทีหลังจากนั้นค่ะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางแผนบูรณาการกันเลยนะคะเพื่อที่จะช่วยกันลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งนี้ ใช่ค่ะอย่างแต่ละจังหวัดนะคะในทุกพื้นที่ได้มีการประชุมเตรียมการเตรียมพื้นที่สําหรับประชาชนที่อยู่ในจุดเสี่ยงสําหรับในการเคลื่อนย้ายอพยพเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นและทันทีเมื่อถึงวันที่3มก,กร,ราคม2562พลเดกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีก็ได้มีการเรียกประชุมด่วนผ่านระบบวิดีโอคอนเฟรนต์จากทำเนียบรัฐบาลมายัง16จังหวัดในพื้นที่ภาคใต้เพื่อนเน้นย้ำแนวทางการปฏิบัติและกำชับเรื่องของการดูแลประชาชนด้วยใช่ค่ะซึ่งเนื้อหาในที่ ประชุมโดยสรุปคร่าวๆว,วันนั้นเนี่ยนะคะทุกจังหวัดที่วิดีโอคอน,คอนเฟอเรนซ์เข้ามากับนายกรัฐมนตรีได้เตรียมการไว้หมดเรียบร้อยแล้วอย่างที่คุณบวินาบอกไปจุดอพยพยเตรียมไว้แล้วนะคะเรียกว่าเป็นการวางแผนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุในขณะเกิดเหตุจะทําอะไรและหลังเกิดเหตุจะมีการเข้าไปฟื้นฟูเยียวยาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างไรบ้างคะ่ะใช่ค่ะในขณะที่ในพื้นที่เองก็เตรียมการอย่างเรียบร้อยและเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการอพยพยประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะออกจากพื้นที่เพื่อที่จะ ลดความเสียหายที่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในช่วงเช้าของวันที่4มกราคมเพื่อให้เป็นการเก็บตกในรอบสุดท้ายเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครองรวมถึงเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยลงไปพื้นที่เพื่อที่จะสแกนกันอีกครั้งหนึ่งให้ประชาชนที่อยู่ในทุกๆพื้นที่ขอความร่วมมือในเรื่องของการอพยบบางคนเป็นห่วงบ้านเรือนเจ้าหน้าที่ก็มีการจัดเวรยามเพื่อที่จะเฝ้าให้ประชาชนนั้นผ่อนคลายความตึงเครียดและความกังวลใจกับความสูญเสียด้วยใช่ค่ะเรียกว่าครั้งนี้นะคะหลังจากที่เจ้าหน้าที่มีการออกมาประกาศ เตือนและขอร้องให้อพยพหลายคนก็ปฏิบัติตามคําแนะนําเนื่องจากมีบทเรียนจากครั้งแรกๆที่ผ่านมานะคะเรียกว่าทุกคนเนี่ยบอกเลยว่ามีสตินะคะตื่นตัวไม่ประมาทเก็บของขึ้นสู่ที่สูงเก็บทรัพย์สินแล้วก็เอาตัวเองออกไปไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะแล้ววันนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวันที่พายุโซนร้อนฟาบึกพัดขึ้นฝั่งเมื่อวันที่4มกราคมที่ผ่านมาค่ะว่าอยู่ได้เราอยู่ได้รอะว่าของคงเคยท้าวเยก็บีดตัวก็เราไม่ไม่ กันใจแลยวาพวเคยผมเคยโยนนี่ตั้งเอาลู้นี่ว่ะนี่มแต่พวกคแบบนค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่กับคุณลุงกำนันนะคะซึ่งเป็นกำนันของพื้นที่ที่บ้านแหลมตะลุมพกุกแห่งนี้นะคะนี่กำนันประยุทธ์นะคะสวัสดีรอบหนึ่งค่ะกำนันคะคุณลุงสวัสดีรอบหนึ่งกำนันเล่าให้ฟังหน่อยวันนั้นที่พายุมาเนี่ยแรงไหมคะ แรงมากเลยครับแรงแรงครับมัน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 เริ่มตั้งแต่สิบโมงเช้าวันที่สียครับมันเริ่มมันเริ่มกระหน่ำลงมาเจอใที่มันน่ากลัวก็คือมันเป็นเมฆบางๆที่มันมันกดลงมาเลียดหลังคาเลยนะมันกดเป็นละอองน้ํามาเลยมันกระหน่ำอย่างนั้นนะครับมันกระหน่ำอยู่ประมาณที่มันหมุนจริงๆตีสองห้าสิบแปดนาทีที่มันเปลี่ยนทิศช่วงเช้ามันมาตะวันออกเฉียงเหนือ ที่สองห้าทีแปดนาทีครับบ่ายที่สองห้าทีแปดนาทีลมมันเปลี่ยนทิศเป็นตะวันออกค่ะบ่ายสองห้าทีแปดบ่ายสองห้าทีแปดนาทีครับมันเป็นตะวันออกทีนี้มันหมุนมันมันหมุนแล้วทีนี้มันดุนแรงมากเลยมันหมุนผมนึกว่า ผมว่าถ้าผมทะนนิฐานว่าน่าก็น่าจะเป็นศรรรรูนย์กลางพายุมันหมุนเลยทีเนี้ย <ฮะ S 2> ละองอน้าที่ไม่ที่มที่ไม่แรง,งเมื่อเ,เ <ฮะ S 2> ช้าน<ฮ>ะย่างพอทนพอบ่ายสองกว่าเนี่ยมันเริ่มหมุนเลยมันมันกดมาอย่างนี้เลยมันกดอย่างนี้เลยเห็นแล้วกลัวไหมตอนนั้นก็ไม่กลัวครับถ้ากลัวไม่หนีจะดูมันสักครั้งยังไงครับในชีวิตนะครับจะดูมันไงนะคำว่าจะดูมันมันกดลงมาเลยแล้วมันหมุนเลยระยะสักยี่สิบเมตรเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลยนะเป็นละองน้ําหมดเลยตอนที่มันหมุนนะครับมันหมุนอยู่อย่าง ่างนี้บ่ายสามโมงสามทีห้านาทีถ,าถึงจุดหมุนแต่ยังแรงเหมือนเดิมมันไปทุกเราม่อเกือบเกือบห้ามงครับเนี่ยตัวนี้ครับพอพายุเข้ามาแรงแบบที่เราเห็นแบบนี้แล้วอะค่ะจริงพอในพื้นที่เรามาดูสำรวจหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้นความเสียหาย น้อยกว่าเมื่อก่อนเยอะนั่นสาเหตุเพราะบ้านเรือนเราถาวรกวมาเมื่อก่อนนะครับแล้วก็ไม่มีล้มไม่มีตายไม่มีล้มเก็บร้อยเปอร์เซ็นต์รอดไปนะครับเพราะได้ได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานทหารตำรวจจนประธานทุกหน่วยมาช่วยเราหมดเลยนะครับความเสียหายเราเลยเกิดน้อยมากครับเพราะเราเตรียมความพร้อมไว้ดีครับเห็นบอกว่าประกาศเสียงตามสายประกาศเสียงตามสายครับเสียงตามสายตลอดว่าตอนนี้ต้องอบพยพเลยนะเสียงตามสายลูกบ้านรถพร้อมเลยครับแล้วชาวบ้านก็ไปกันไม่มีไม่มีใครที่แบบว่ายังไม่ไปไปหมดเลยครับผมไป ประชุมที่อำเภอวันวันที่สี่ครับบอกว่าต้องอบพยพผมยังประชุมไม่เสร็จเลยลูกบ้านผมผมวิ่งกลับบ้านลูกบ้านผมเต็มหมดแล้วที่สารามอำเภอที่ชูดพยพะครับครับผมไปได้50เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนที่ผมไปชุมช่องฉาที่อำเภอครับอย่างอย่างคุณลุงเนี่ยบอกว่าสมัยแฮร์รีส์เมื่อปี2505อยู่ในเหตุการณ์ด้วยครับครับแต่แรกกับมันพอๆกับความความเลี้ยงลุกล้มครับ มันพอพอกันแต่ว่าถ้ามาเรื่องการเสียหายนี่มันเสียหายน้อยเพราะว่าของบานถุกวันมันมันพิษกับแต่เละคือว่าบ้านมันเท่าวันเป็นบ้านตึกมั่งบ้านเมืองเมืองแต่เละมันเป็นบ้านกันจากไม่ท่าวดนเลยรวมมาจาะไปหมดเลยแล้วขอนู้นเขามีการแจ้งเตือนให้อพยพอะไรเหมือนครั้งนีไมไม่มีเลยตอนนั้นไม่รู้เลยไม่ความายู้ลอยตั้งลอยยู้แก่บ้านต่างเพนเนี่ย บางทีตอนนั้นบทคมันเป็นวิทยุไอเอสเอ็มเอ็มก็มันมันบทความมันมีซะค่อยบอกเลยรซะว่าตีว่าเพิ่มหนูครับมันแต่ว่าวิทยุก็ยังอยู่สักกี่เครื่องเราตังตังบินไมอยู้ยังจะเสียเครื่องไหมอยู่ตอนนั้นในแบบดเครื่องเยอ่แยะแต่ว่าในวันวิศว์เครื่องช่วงเครื่องวันสร้างเครื่องต่างมันเลยตกลง บางทีเขาบอกชาวบ้านไม่เคยโดนเนี่ยเขาไม่สนใจเลยไม่สนใจนะแต่พอควาแล้วพอโดนกล้องจินกันนี่ได้แร<ล>งเหลอเขาตกลงเสียอายหมดเลยครับ,บแล้วพออย่างนี้พอรอบนี้เขาแจ้งเตือนกันนะคะคิดว่าการแจ้งเตือนล่วงหน้าแบบนี้มัาช่วยยังไงเราได้บ้าง ไครับมัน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 ผอตือนตึงกับมันเกิดการเข้ากันเข้ามารับก็เกิดความตื่นตัวกับก็ไปกันเลยทีนี้กับมันสะดวกับหลดลาเลยตทุกวันมันปิกกับแต่แหลกแต่แหลกเลือเเรืองมันก็ไม่ใช่มีนี่มีแต่เลือดเจวเลือดพายอ่า เหลือเครื่องไม่รู้ไว้มีรักทิพย์ลำมาโนตางตังเบินตอนนั้นเออมันพบนี่หลอดจากเหลื่อยุน่นเหลื่อยุ่นลำยิยน้นนะมันหลอดไปตักดตักสิบขั้วได้ถ้กว่าเหลื่อยุ่นลำนั้นนั้นอ๋อทีพอแบกพุ่มลงไป อยู่ในร้วยยุ่นน,นั่นที่ได้หลอดนั่นทอไมได้ห,อ,หอยหลัมันครับพมก็ไม่รู้จะตาชีวิตเมื่อไหร่ตอนนั้นไปเป็นปันปื้อ,อทีนนี้ลนแล้วเขานันหลอดเลยไปเลยไปเลย,เลยครับพมก็ประตทือกว่าไม่ประมาทเลยแับมอยุ่งกับรอยขาวเลยโลูรย่เลยอยูย่ห <c oughs> บ,บัตรเราเล็ก <c oughs> ๆน้อยๆต่านี้ก็หวากันแล้วกำนันครับพูดถึงความตื่นตัวของประชาชนรอบนี้เป็นยังไงคะตื่นตัวมากเลยครับเกี่ยวามพร้อมมากเลยเพราะเรากระจายข่าวว่าตรงนี้แต่ท่านโดยท่านผู้ว่าเป็นปุ้ มันมันอพยพเองเลยนะวันนั้นนะครับ,รบท่านเข้ามาเองเลยท่านพู้ว่าท่านตามเพเภมมาหมดทุกหน่วยงานเลยต้พอพยพเราครับวันนั้นนะครับท่านมาทาพิธีบวงสรวงด้วยครับก่อนพายุจะลงครับท่านมา,ากับตัวเองนะครับหลังจากนั้นลูกบ้านเราทยอยหนีหมดเลยคนคนที่กลัวที่ถูดถือผู้ท่าผู้แก่ที่รอดจากม่าจะไปถูกหน้าครับเพราะเขาเคยเดินเยอะคุณท่าผู้เก่จะกลัวมากเลยแต่ถ้าเป็นคนรุ่นผมอย่างเนี้ยก็ไม่เท่าไหร่ครับผมตั้งตัวได้ แล้วเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติด้วยไหมธรรมชาติเราไม่ชนะแต่ต้องเรียนรู้ว่าต้องเสียหายน้อยที่สุดครับผมอย่างครั้งนี้เห็นไหมเสียหายน้อยเสียหายน้อยที่สุดเลยครับผมครั้งนี้ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะเก็บไม่มีตายไม่มีทั์สินแต่พวกเรือประมงพื้นบ้านไม่เสียหายไม่สูญนะครับนะครับเราปลดไปร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทับถินไม่ค่อยหวงส่วนหนึ่งคิดว่าอาคารที่พ่อมาสร้างให้รงเรี่ยนะครับเป็นอาคารหลบไยพ่อหลวงให้วบรมาสร้างก้อนแรกเลยห้าล้านบาทเมื่อปีร้อสี่แล้วก็บจามถทบอีกเกว่า อาคารหลังนั้นวิศวะบอกว่าทานความเร็วรวมได้260กิโลเมตรต่อชั่วโมง<ะ>ชาวบ้านเริ่มมีความมั่นใจว่าตรงนั้นปลอดภัยแล้วมันก็ปลอดภัยจริงๆครับ<ะ>ที่พ่อสร้างให้เรา<ะ>ครับผมดับปลอดภัยจริงๆครับ เท้อนนะคะที่บอกว่าทุกคนเนี่ยมีความตื่นตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีนอกจากชาวบ้านที่นี่แล้วนะคะชาวบ้านอีกหลายๆจุดเนี่ยก็มีการตื่นตัวพอประกาศแจ้งเตือนพับอบพยกทันทีเช่นเดียวกันค่ะวันทีษะมันก็ไเตรียมตัวเลยคอยเก็บข้องตี๋ว่าสํามัญน,นั้นปากไปเออแล้วเราเรากเก็บไปแขเขาก็มารับค่ะเขาไปบัตรตาม่ะ จะไม่ไปไม่ได้แล้วน้องอยู่บันเนียนคือว่าแจ้งให้รู้กลมากว่าลุยแก่งเตือนไว้ครอบแจ้งมาก็ว่าไม่แก่งเตือนแซงกันอย่างนักตึงชีวิตก็ยังไม่ไกลรอดคับผมพอมันแรงเกินที่ทางคนในแจ้งเตจะหลุดซึกว่าใดใครย่อกใครแยกคนลก้อนแต่สับพินก็มันแซงหมากอยู่เล็กๆแต่นะ่ะแต่ว่าคนหลุดซึกว่าเนี่ยเก่คนแรกยังเกินมันได้ได้รอจีวีตวใหญับผมก่อนนันนี้แบบดีมากคับดีมากครับถ้าว่าไม่มีการเตือนคือเอาไม่ตันนะครับเอาไปยกลุไม่ตัน

ศูนย์อพยพนะคะก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้าไปดูแลเพื่ออำนนยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างดีที่สุดค่ะหนึ่งในสิ่งที่ถือว่าเป็นหัวใจสําคัญและนับเป็นพระมหากรุณาที่คุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ก็คือโรงครัวพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานความห่วงใยความช่วยเหลือมาอย่างพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะค่ะแน่นอนนะคะนอกจากเรื่องของความกังวลใจเรื่องของพายุที่จะเข้ามาและทําให้หลายคนมีความทุกข์ใจกับผลกระทบของพายุที่กําลังเข้ามาแต่า ท้องเนี่ยแหละค่ะก็จะทําให้ความกังวลใจต่างๆนั้นรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นและเริ่มมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยนะคะกับเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงานที่นี่หลายคนบอกว่าในช่วงที่พายุเข้ามาแต่โรงครัวพระราชทานแห่งนี้ต้องเดินทางเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะมาช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลงพื้นที่มากันกี่วันแล้ว สี่เน้นบ้ smaller, places, ิที่เรามาจากหน่วยไหนยังไงมาจากสำนักงานพัฒนาภาคซีหน่วยประชาการพัฒนาค่ะก่ะงเทพไทยค่ะเรามาทำกับข้าวอะไรบ้างคะมีเป็นผัดผัดกะเพราค่ะแล้วก็มีผัดผัดพริกแกง เพราะว่าส่วนมีชาวบ้านที่ว่าเป็นสลามด้วยค่ะก็เลยเน้นไก่ค่ะจะ <Reese? S 2> ไม่ทำเนเรามีการสลับสับเปลี่ยนจุดที่ลงไปดูแลประชาชนยังไงบ้างานนคะข้อวันเมื่อวันที่สี่ค่ะจะไปที่ตรงปากปากพนังค่ะแล้วก็วันนี้ก็มาที่แหลมชลุมพกค่ะค่ะมาสองรอบนะคะคือย้ายไปเรื่อยๆในแต่ละวัน <c oughs> ใช่ไหมคะ <c oughs> เรามาทําอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเห็นเราได้มามอบทําอาหารให้กับประชาชนความรู้สึกของเราเป็นยังไงบ้าง ประชาชนมีความทุกข์เนาะค่ะล้วก็ได้ได้มาช่วยแล้วก็มีใจะค่ะมีใจถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสุขค่ะเหนื่อยกันไหมอะคะเหนื่อยไหมคะไม่เหนื่อยค่ะตื่นมากันตั้งแต่เช้าแล้วเราก็ทำอาหารจานต่อให้กับประชาชนไม่เลื่อยบางวันก็สองทุ่มบ้างสามทุ่มบ้างแล้วแต่ บางวันเร้ทำต้นการของประชาจารย์จนใช่ครับครับใหญ่แต่ว่ายังคันนะครับมีความสุขครับเห็นประชาชนยิ้มได้ครับขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่ถือว่าเป็นเพียงหนึ่งกลุ่มเท่านั้นนะคะซึ่งจริงๆจ,จากการที่เราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ทุกคนบอกเลยว่าถึงแม้จะเหนื่อยบางคนนอนน้อยแต่ทุกคนรู้สึกว่าอิ่มใจที่ได้ทําและยิ่งเห็นประชาชนรู้สึกผ่อนคลายความทุกข์ไปเนี่ยเขาจะรู้สึกเหมือนกับมีความสุขไปด้วยมีรอยยิ้มให้แก่กันไปด้วยใช่ค่ะรวมถึงพี่พี่น้องๆจิตอาสานะคะที่เข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูนความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะเองนะคะ ธรรมชาติที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะแม้จะมีการเตรียมแผนรับมือกันไว้อย่างเต็มที่แล้วก็ตามแต่ว่าความเสียหายเนี่ยก้องุงยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ทั้งหมดร้อยเปอร์เซนต์แต่เมื่อมีความเสียหายนะคะก็จะต้องเร่งเข้ามาฟื้นฟูการโดยเฉพาะบ้านซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยสําคัญเลยนะคะใช่ค่ะแน่นอนถึงแม้ว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธาชรณาภัยจะสรุปตัวเลขบ,บ้านที่เสียหายจากพายุที่เข้ามาประมาณ1,900กกว่าหลังแต่หนึ่งสิ่งที่เราจะเห็นก็คือภาพของการเข้ามาช่วยเหลือและซ่อมแซมเพราะว่าบ้านที่พังเสียหายบางทีประชาชน นอยู่ไม่ได้แต่ภ<ช>าครัฐหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ให้ประชาชนนั้นซ่อมบ้านเพียงลําพังก็จะเห็นความร่วมวมือร่วมใจแบบนี้คะ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปพูดคุยนะคะกับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาลงพื้นที่มาช่วยเหลือชาวบ้านในครั้งนี้กันค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ที่ลงพื้นที่กันมาตั้งแต่วันไหนอะคะทหารลงพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นบ้านหมู่3ตําบลแหลมตะลุมพุกนะคะลงพื้นที่มาตั้งแต่วันที่5ค่ะเพื่อมาสํารวจความเสียหายในเบื้องต้นซึ่งหมู่บ้านหมู่2กับหมู่3จะเป็นหมู่บ้านที่ติดชายทะเลเลย <c oughs> ก็จะได้รับผลกระทบที่รุนแรงหน่อยนะคะก็ <c oughs> หมู่บ้านแถบทางนี้ก็จะโดนหลังคา <c oughs> พายุโดนหลังคาพัดไปหลายหลังแล้วก็มีพื้นที่ที่แบบว่า ในบ้านนะคะจะมดีดินโคลนที่พัดเข้าบ้านก็จะเข้ามาช่วยซ่อมแซมช่วยทําความสะอาดนะคะ,ะในวันแรกในวันที่5ที่เข้ามาก็สํารวจความเสียหายเบื้องต้นค่ะ,ะแล้วเมื่อวานวันที่6ก็จะมาเริ่มเปลี่ยนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องให้ก่อนค่ะเพื่อให้เข้าไปอยู่อาศัยได้ก่อได้ค่ะใช่ค่ะ,ะ,ะก็จะเรียงลําดับความเสียหายค่ะบ้านไหนที่เป็นเยอะโดนเยอะก็จะรีบ ดำเนินการให้ก่อนค่ะเห็นว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยเราต้องพูดคุยทําความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยเจ้าของบ้านยังไงเราคุยยังไงบ้างใช่ค่ะก็เราก็จะบอกว่าเราเนี่ยนะคะเป็นทีมงานที่มาจากของกองทัพบกนะคะกองทัพบกช่วยเหลือประชาชนก็จะเข้ามาบอกประชาชนว่าเรามาช่วยเหลือในการซ่อมแซมบ้านเพื่อให้ชาวบ้านได้อยู่ได้ปกตินะคะก็จะทําความเข้าใจกับเขาก่อนเพราะว่าอาจจะขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ทํางานใช่ใช่ค่ะแล้วก็เพื่ออำนวยความสะดวกก็คือ คนที่อยู่ในบ้านก็จำในความสะดวกในบ้านของเขาแล้วก็อาจจะช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้พักอาศัยอยู่ก็อาจจะพักอาศัยบ้านใกล้เคียงก่อนค่ะเหนื่อยกันไหมะคะเพื่อประชาชนค่ะ <c oughs> ขอบคุณค่ะ คนนี่มาช่วยเหลือนะคะสาหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้แต่ว่าไม่เฉพาะคนที่เดินทางมาช่วยเหลือในเรื่องของการสร้างบ้านซ่อมแซมบ้านเรือนเท่านั้นเท่าที่เราลงพื้นที่มานะคะคุณผู้ชมเราจะเห็นเลยว่ามีเจ้าหน้าที่ที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือทันทีทันทีที่พายุเนี่ยเริ่มที่จะสงบคนเข้าพื้นที่ได้แม้กระทั่งไฟฟ้าถูกต้องนะคะคือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเตรียมแผนกันไว้ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุเพราะฉะนั้นเมื่อเหตุการณ์สงบเจ้าหน้าที่ก็สามารถลงปฏิ ปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีทําให้การฟื้นฟูอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันทําได้อย่างรวดเร็วนะคะเดี๋ยวลองไปฟังความรู้สึกของเจ้าหน้าที่ที่เข้าปฏิบัติงานในครั้งนี้กันค่ะนี่มากี่วันแล้วคะสองวันแล้วสองวันแล้วครับสองวันแล้วนอนและกินข้าวยังไงอ่ะก็เข้าวเขาเอามาทางพันธุ์พืเขาเอามาส่งก็คือกินกันตรงนี้เลยใช่ไหมใช่ครับใช่กานตลอดอยู่จุดไหนก็กินจุดนั้นนอนจุดไหนกินจุดนั้นเมื่อคืนก็กิน เมื่อคืนก็ตีหนึ่งครึ่งนอนก็ใช่ทำตรงที่สายนอนที่สามนอนที่สามแต่ก็ตื่นหนุกโมงหกโมงเช้าหกโมงเช้าแล้วก็มาต่อแล้วก็สองสองที่ที่นู่นแล้วก็วิ่งมานี่ตอนเที่ยงนี่เราต้องทำอีกกี่วันก็จนกว่าจะเสร็จไม่มีกําหนดก็ดีใจครับที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนว่าของผมนี่เป็นกรมเจ้ากานสมัครเครื่องจักรกลมาช่วยเอาเครื่องสูบน้ํามาช่วยก็ทำอะไรก็ทำอะัรท่างตื่น ใช่ครับ14ชั่วโมงเหนื่อยไม่เหนื่อยนะบอมาแบบเด็ตอแรกหอันดงบอกว่าไม่ไม่ท้อครับเพราะว่าเราวางแผนไว้แล้วก็รู้ว่าพายุจากข้านี่ก็เเตรียมเครื่องจากข้ามาตั้งไว้ในพื้นที่ยแล้วอ้ยางความรู้สึกเราอะดีใจไหมอย่างก็เป็นนเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยเหลือใช่ใช่ใช่ดีใจครับผมอยู่นครด้วยแล้วก็ช่วยเหลือพื้นที่ในภาคใต้เนี่ย ทั้งหมดก็มาช่วยพี่น้องที่นาครก็ดีใจมากนอกเหนือจากการเข้ามาแก้ไขปัญหาสะพอนหน้าเพื่อให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตกันตามปกติแล้วนะคะไม่ไว่าจะเป็นปัญหาไฟฟ้าปัญหาที่อยู่อาศัยหรือว่าปัญหาการติดต่อสื่อสาร อีกหนึ่งสิ่งที่มีความสําคัญในตอนนี้ก็คือการลงพื้นที่ไปสํารวจความเสียหายเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีโดยเฉพาะในจังหวัดที่ทางป้องกันและบรรเทาสาธารณาภาัยรายงานแล้วก็สรุปตัวเลขความเสียหายออกมาพี่น้องเกษตรกรที่บ้านเรือนเสียหายเรือสวนไร่นาเสียหายอุปกรณ์การประกอบอาชีพเสียหายพี่น้องผู้ประกอบการเสียหายนะคะตอนนี้อีกไม่นานก็จะได้รับความช่วยเหลือค่ะใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเขามีการวางมาตร,รการกําหนดมาตร,รการเรีย พร้อมรองรับและให้คันช่วยเหลือประชาชนเอาไว้แล้วนะคะโดยเฉพาะใครที่กําลังร่มอ,อกร่วมใจเรื่องของปัญหานีสินอย่างธนาคารภาครัฐเองก็มีการออกมาตรการไม่ว่าจะเป็นการพักชําระหนี้หรือว่าการให้กู้ในอัตราดอกเบีย้ยต่ำเพื่อที่จะให้ประชาชนมีเงินคุณหมุนเวียนมาประกอบอาชีพแล้วก็ใช้ชีวิตได้อย่างยังย่งยืนด้วย<ช>และที่สำคัญค่ะเพื่อเป็นการให้ขวัญกําลังใจและให้การทํางานนั้นเป็นไปในทิศทางเดียวกันวันนี้พลเอกประยุทธ์จัน์โอชานาย,ยกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เพื่อที่จะมาเยี่ยมเยียนประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่ให้กําลังใจเจ้าหน้าที่ที่มาช่วยเหลือประชาชนพร้อมทั้งมาแสดงความเสียใจกับญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะแน่นอนนะคะว่าไม่มีใครอยากให้เกิดความสูญเสียแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลนะคะก็จะเดินหน้าพัฒนาการทํางานเพื่อรับมือกับภัยพิบัติในครั้งต่อไปให้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะหมดเวลาของรายการเดินหน้าประเทศไทยแล้วนะคะเราสองคนกล้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ